สนับสนุนโดยไฟไลน์เอ็กซ์ตรีมปรับผ้านุ่ม
จากเรื่องแรกวันนี้จะพาไปแหล่งรวบรวมคัมภีร์เก่าแก่นะคะ แล้วก็จะพาไปชมชามเขาบอกเป็นชามโบราณ
ค่ะ
ใส่อาหารแล้วไม่บูด คือหมายความว่าเก็บไว้นานแค่ไหนก็ไม่บูด
เหรอ จริงเหรอ
โอ้จะเป็นยังไงนั้นไปกับแจ๋วพาเที่ยวเลยค่ะ เราไปกันที่วัดสูงเม่นค่ะ เป็นวัดเก่าแก่นะคะ มีหอธรรมหรือหอพระไตรปิฎกเป็นศูนย์อนุรักษ์คัมภีร์พระไตรปิฎกและวรรณกรรมท้องถิ่นอันล้ำค่า ที่จารึกด้วยอักษรธรรมล้านนา อักษรขอมและอักษรมอญ ซึ่งครูบามหาเถระอดีตเจ้าอาวาสวัดสูงเม่น หรือนักบุญล้านนาผู้ยิ่งใหญ่ องค์แรกของภาคเหนือ ที่เดินทางไปสังคายนาพระไตรปิฎกที่เมืองหลวงพระบางประเทศลาว ได้รวบรวมพระไตรปิฎกมาจากเมืองหลวงพระบาง นอกจากนี้ก็ยังมีของเมืองน่านเมืองแพร่อายุราวหนึ่งร้อยหกสิบปี แล้วก็มีอยู่ถึง หนึ่งพัน เล่ม ทำให้ที่วัดสูงเม่นนี้นะคะ เป็นวัดที่มีคัมภีร์เก่าแก่มากที่สุดในประเทศไทยนี่แหละค่ะ เก็บไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแยกเป็น เป็นคัมภีร์มาจากที่ไหนที่ไหนนี่นะคะ ให้เราได้เห็นกันนี่ค่ะ เก็บไว้อย่างดีเลย เก็บไว้ในตู้อย่างดี แล้วก็มีเยอะมากที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะเราไปดูภายในวิหารประดิษประดิษฐานพระประธานปูนปั้นปางมารวิชัย ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อโตค่ะ สูงหกศอกสิบนิ้ว นอกจากนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปไม้โพแกะสลักที่มีความงดงามเป็นเลิศถึงสามองค์ด้วยกัน นี่ก็คือหลวงพ่อโตนะคะ สวยงามมากนะคะ สูงหกศอกสิบนิ้วค่ะ ฐานพระพุทธรูปฐานพระพุทธรูปไม้นะคะ เดี๋ยวจะเห็นพระพุทธรูปไม้โพแกะสลักนี่ฐานพระพุทธรูปไม้เนี่ยจารึกวรรณกรรมและแสดงหลักฐานสร้างไว้ชัดเจน แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดอันเก่าแก่ หายากด้วยทั้งศิลปะเชียงแสนสุโขทัยและก็ล้านนา ทางวัดได้นำไปเก็บไว้ในกุฏิหลังเก่าป้องกันการถูกโจรกรรมนานปีนะคะ จึงเปิดให้ผู้คนได้รับชมก็คือเก็บไว้นานแล้วแหละตอนนี้ก็เออถือโอกาสดีก็มาเปิดให้ผู้คนได้เข้าไปชมกันบ้างนะคะ เพราะว่ากลัวการโจรกรรม ซึ่งตอนนี้เนี่ยโจรชุกชุมจริงๆต้องบอกอย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากด้วยนะคะ นี่แหละค่ะเราจะพาไปดูชามที่บอกว่าชามศักดิ์สิทธิ์นะเขามีตู้จัดแสดงถ้วยชามใส่อาหารมหัศจรรย์ว่าอย่างนั้น
เนี่ยเหรอคะ ค่ะ
ซึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะว่ากันว่ามีชาวบ้านนำอาหารมาถวายให้กับพระสงฆ์ในวัดสูงเม่น แต่พระสงฆ์นั้นลืมนำออกมาจากตู้ร่วมเจ็ดวัน
โอ้โห
แต่กลับพบว่าอาหารที่ใส่ไว้ในชามลายครามใบนี้เนี่ยไม่บูด ก็เลยนำมาทดลองซ้ำทดลองแล้วทดลองเล่าใส่อาหารทิ้งไว้อย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่บูดมันมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ
อืม
ก็เลยเอาถ้วยชามนี้เก็บไว้เป็นสมบัติล้ำค่าอีกอย่างหนึ่งในวัดสูงเม่นนี้นะคะใครอยากจะไปติดตามความมหัศจรรย์ของถ้วยชามใส่อาหารหรือว่าสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะไปที่วัดสูงเม่นอยู่ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะอยู่ห่างจากอำเภอสูงเม่นประมาณสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า สี่ ห้าสี่หนึ่ง สองหนึ่งเก้า หรือ ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์แปดสอง ค่ะ ขอบคุณคุณสิทธิชัยเหล่าสกุลผู้สื่อข่าวจังหวัดแพร่เก็บภาพแล้วก็เรื่องราวดีๆมาฝากด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ค่ะไปไหว้พระขอพรกันดีกว่านะคะวันนี้จะพาไปขอพรจากพระนารายณ์พระแม่ลักษมีและพระพิฆเนศอยู่ในที่เดียวที่เดียวกันเลยนะคะจะเป็นที่ไหนไปกันเลยค่ะจะพาเที่ยวค่ะ ไปกันที่ศาสนสถานพระศรีมหาลักษมีนารายานันท์นะคะอยู่ที่ตำบลลำผักกูดช่วงคลองเจ็ดธัญบุรีปทุมธานีนี่เองค่ะต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะคะเกิดจากความศรัทธาในศาสนาฮินดูของคุณวิษณุปริยาไวยสนวีค่ะก็เลยจัดตั้งพื้นที่แห่งนี้ขึ้นเป็นศาสนสถานเพื่อนำองค์เทพมาประทับเรียกกันว่าโบสถ์ประถมก่อนทำไมถึงเรียกโบสถ์ประถมเพราะว่ากำลังกำลังมีการก่อสร้างโบสถ์ถาวรอยู่นะตอนนี้นะคะก็ไปร่วมทำบุญกันได้นะคะกำลังก่อสร้างอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการอัญเชิญองค์เทพเนี่ยไปประทับยังโบสถ์ถาวรต่อไปด้วยค่ะสำหรับที่นี่ทำไมผู้คนถึงหลั่งไหลไปกันเยอะเพราะว่าไปขอพรแล้วก็ได้ดังใจปรารถนาว่าอย่างนั้นนะคะก็ไปขอพรองค์พระนารายณ์ซึ่งเป็นองค์ประธานแล้วก็มีพระแม่ลักษมีคู่บุญของพระนารายณ์รวมถึงองค์พระพิฆเนศทั้งสามองค์สังเกตไหมคะว่าจะมีสีดำเพราะว่าสร้างจากหินดำใต้มหาสมุทรอินเดียใต้นั่นเองนะคะสิ่งที่จะไปขอพรบูชานะคะก็คือเอาผลไม้ไปบูชาก็ได้นะถือว่าคุณไม่ได้เตรียมไปเนี่ยก็ที่นั่นก็จะมีจัดเครื่องบูชาเอาไว้หรือไม่ต้องมีผลไม้ไปด้วยใจไปด้วยจิตศรัทธาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วพอถ้าเกิดสมมติเอาผลไม้ไปถวายเนี่ยนะคะก็เอ่อ เรียกว่าเอาผลไม้ถวายเสร็จเรียบร้อยเอากลับมาไปรับประทานแล้วก็จะสามารถ เอ่อเรียกว่าเหมือนกับได้ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนั่นเองนะคะส่วนภาพที่เห็นนี้ก็เป็นพิธีในการที่เราที่จะไปไหว้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าหลังจากส่งน้ำเทวรูปแล้วพราหมณ์แต่งตัวให้เทพเสร็จแล้วเนี่ยช่วงเปิดม่านครั้งแรกเนี่ยคุณวิษณุปริยาบอกว่าเป็นช่วงที่ต้องขอพรเลยนะเป็นช่วงจังหวะที่ต้องขอพรเพราะว่า คือจะขอได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวนะคะแล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นพราหมณ์จากอินเดียนะคะแล้วก็ในช่วงที่พราหมณ์กลับประเทศอินเดียเนี่ยก็จะมีบางช่วงที่ต้องกลับไปเนี่ยนะคะจะมีลูกชายของคุณวิษณุปริยาซึ่งบวชอย่างถูกต้องแล้วก็จะมาทำหน้าที่ตรงนี้เป็นผู้ที่รับเครื่องบูชาแทนนะคะด้านหน้าค่ะด้านหน้าก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยจะมีพระยาครุฑแล้วก็สะดือสวรรค์รวมทั้งเทพนพพระเคราะห์ประจำวันเกิดต่างๆนะคะแกะสลักจากหินดำจากอินเดียเช่นเดียวกันเพื่อขอพรได้ด้วยนะคะส่วน เวลาที่เราไปที่นี่นะคะ ลำดับแรกก็คือต้องถอดรองเท้าก่อนนะก่อนที่จะเข้าสู่พื้นที่ของศาสนสถานแล้วก็การแต่งกายต้องสุภาพด้วยนะคะห้ามห้ามเขาเรียกว่าห้ามสวมกระโปรงสั้นนะคะ
ค่ะ
เสื้อผ้าเองเนี่ยเขาบอกว่างดสีขาวกับสีดำถ้าเป็นไปได้นะคะนะคะแล้วผลไม้นี่ไหว้ได้ทุกชนิดเลยนะคะในวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะที่จะถึงนี้นะคะทางวัดนั้นก็จัดให้มีพิธีไหว้พระแม่ลักษมีค่ะก็เรียกว่าวราลักษมีทำเป็นประจำทุกปีเลยนะคะใครที่สนใจก็ไปร่วมพิธีไปไหว้ขอพรองค์พระนารายณ์พระแม่ลักษมีแล้วก็พระพิฆเนศได้เลยนะคะการไปไหว้ในวันปกติจะแบ่งเป็นสองรอบด้วยกันนะคะรอบเช้า เก้าโมงถึงเที่ยงรอบ รอบบ่ายๆก็คือสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า เจ็ด สี่ สี่ หก หก ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า ห้า เจ็ด สี่ สี่ หก หก อยู่ที่คลองเจ็ดนะคะ ไปร่วมทำบุญกันก็ได้เพราะตอนนี้อย่างที่บอกค่ะกำลังสร้างโบสถ์อยู่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะส่วนของดิฉันวันนี้ขอรับหน้าที่พาเที่ยวบ้างนะคะ
ค่ะ
คือจะพาไปที่นครศรีธรรมราชค่ะเพราะว่าจังหวัดนี้เขาประกาศตัวเลยนะคะชูการท่องเที่ยวเพื่อรับ เอ อี ซี ค่ะเปิดตัวแคมเปญนครศรีดีดีที่เดียวเที่ยวครบเครื่องเมืองเดียวเที่ยวทั้งปีจะเจ๋งจะแจ๋วขนาดไหนไปด้วยกันเลยค่ะแจ๋วพาเที่ยวค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเปิดตัวโครงการนครศรีดีดีนะคะเป็นการปรับภาพลักษณ์ใหม่ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพทั้งชาวไทยและต่างประเทศให้มากขึ้นนะคะก็จะก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้เขาชูจุดขายก็คือว่าทรัพยากรทางธรรมชาติศิลปะวัฒนธรรมผลผลิตทางการเกษตรและสินค้าโอท็อปอันขึ้นชื่อเห็นไหมมีครบทุกอย่างเลยนะคะโครงการนี้นะคะก็จะนำเสนอศักยภาพด้านการท่องเที่ยวชูแนวคิดก็คือที่เดียวเที่ยวครบเครื่องเมืองเดียวเที่ยวทั้งปีค่ะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ของเมืองนครนำเสนอการท่องเที่ยวที่หลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระธาตุที่หลายคนพูดกันว่าเกิดมาหนึ่งชาติก็ขอได้กราบพระธาตุเมืองนครนะคะนี่ล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบแล้วนะคะให้เสนอชื่อพระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรวิหารที่นครศรีธรรมราชนะคะต่อศูนย์มรดกโลกของยูเนสโกแล้วก็พร้อมที่จะชูความเป็นเมืองหัตถศิลป์นะคะผ่านเครื่องถมเมืองนครสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็มีงานจักสานย่านลิเภาการสานกระจูดที่มีลวดลายสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะนี่คืองานศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชส่วนจุดเด่นอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นเมืองของผลไม้นะคะเป็นนครไม้ผลค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีมีอากาศที่ดีติดอันดับโลกนะคะที่อำเภอลันสกาว่ากันว่าภูมิอากาศที่นั่นทำให้ปลูกผลไม้ได้อร่อยมากๆเลยใครที่ไปนครศรีธรรมราชไปชิมมังคุดคัดหรือว่ามังคุดอ่อนเสียบไม้กัดลงไปปุ๊บก็จะได้รสชาติหอมหวานเลยนะคะส้มโอทับทิมสยามก็มีเอกลักษณ์ที่มีรสชาติหวานหอมแล้วก็สีสันสวยงามเหมือนทับทิมด้วยแล้วนี่ค่ะนี่เป็นสิ่งที่นครศรีธรรมราชภูมิใจนะคะมีทั้งน้ำตกภูเขาแล้วก็ทะเลนะคะอย่างเช่นที่
อุ้ยเพื่อนเราอ่ะ
สวยอ่ะ
อำเภอขนอมก็จะมีปลาโลมาสีชมพูนะคะเพียงแค่เรานั่งเรือออกไปจากหาดไม่ไกลนักก็จะว่ายเล่นอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละนี่คือนี่คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เชิญชวนให้ไปเที่ยวนครศรีธรรมราชเลยนะคะดูวิวทิวทัศน์คือมีครบมีน้ำตกภูเขาทะเลนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการประกาศแคมเปญนครศรีดีดีที่เดียวเที่ยวครบเครื่องเมืองเดียวเที่ยวทั้งปีอย่างเป็นทางการนะคะพ่อเมืองนครศรีธรรมราชค่ะขนของดีเมืองนครไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมท่องเที่ยววัฒนธรรมและงานหัตถศิลป์ต่างๆก็ขนขึ้นมาให้ชาวกรุงเทพได้ชื่นชมผ่านกิจกรรมและนิทรรศการต่างๆที่ลานแดสเซนศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะวันที่
อืมนี่ประเทศไทย สวยจริงๆ ดูสิ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะงานนี้เราก็จะได้รู้จักนครศรีธรรมราชในมุมที่เราคาดไม่ถึงด้วยนะคะ
สปาปลาธรรมชาตินะ
สวยมากอ่า
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าไปเที่ยวนะ
เที่ยวครบนะคะแล้วก็เที่ยวได้ทั้งปีด้วย
คุณจะเป็น คุณจะต้องอ่านออกเสียงใหม่นะคะนครศรีดี
อ่ะฮะ
ดีดี
นครศรีดีดี
เอออย่างนี้อย่างนี้
ไปเที่ยวได้เลยค่ะเพราะว่าเขาเตรียมตัวรับการท่องเที่ยวด้วยค่ะปีนี้นะคะ
ค่ะของเขาดีจริงๆนะคะ
อืม